ເຮົາ
ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າສອງມື້ເລີຍທ່າนผู้ชม
เมื่อย เพิ่นบ่ได้
ໂອ້ ສະເພາະວ່າເພິ່ນເປັນເຊໆເນາະ ແຕ່ອີ່ຕົນທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ຢືນກໍຊິບໍ່ຢູ່ ເມື່ອຍແຮງ ບໍ່ໄດ້กินข้าวสองมื้อเพิ่นว่า
ກໍຢາກຊອຍໆນີ້ແຫຼະ ຜູ້ມີໄມ້ພໍຊິໄດ້ ອັนนี้เฮือนนี่แหละ
ເອື້ອຍເພິ່ນວ່າຢາກໄດ້ໄມ້ພໍຝົນຟ້າພໍບໍ່ເຂົ້າມາແດ່ນີ້ເนาะ เพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็ใส่แต่ผ้ายางบางๆเนี่ยท่านผู้ชมเห็นบ่ เวลาฝนเข้ามาแล้วก็เซอะเข้ามาหม่องนอนเนาะ สบายดี สบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกคนเด้อ แม่น้องนาสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเฮือนนะ ครอบครัวผู้นี้เนาะ ก็ค่อนข้างขาดเขินหลายอย่างท่านผู้ชม สินำข้าวไปมอบให้เพิ่น แล้วก็เป็นเกลือแป้งนัว น้ำปูน้ำปลา แล้วก็เสื้อผ้าให้ลูกเพิ่นเนาะ บ่าวหล้าผู้ใจบุญ สายสะพานบุญของน้องนาเนี่ยท่านผู้ชม เพิ่นสิพาไปเนาะ สินำทางไป ก็สิถ่ายเบื้องต้นให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ท่านผู้ชมท่านใดเห็นว่าครอบครัวนี้เป็นตาอีตน อยากช่วยเหลือแบ่งปัน ก็ช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นได้เนาะ น้องนากับน้องมีช่วยเหลือเบื้องต้นเด้อนี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ เป็นข้าวเหนียว แล้วก็เครื่องบริโภค เป็นหมี่เป็นหยังเนาะ ก็ไปช่วยเหลือเบื้องต้น ถ่ายท่านผู้ชมเบิ่ง ใผอยากช่วยเหลือเพิ่มเติมก็ทักหาน้องนาได้ สอบถามข้อมูล เฟซบุ๊กน้องนาพาทัวร์ หรือว่าเบอร์โทร 22664666 เนาะ หรือว่าอยากให้เฮาเป็นสะพานสายบุญนำเครื่องไปมอบให้แบบนี้ อยากซื้อหยังกะบอกพวกเฮาได้เนาะ กะโอเค ปะ เดินทางไปเลย ยาฮู มอเตอร์ใช่ฮะ มอเตอร์ใช่ฮะ เอาไปต่อท่านผู้ชม กี้นี่เครื่องเหี่ยเนาะ
ระวังโดดเด้อ
รถมันแรง
น่ะ ทำไมไม่รอหนูด้วย <laughs> เดินทางนะท่านผู้ชมเด้อ อ้าว รอหน่อย
จับดีๆ นะ รถมันแรง ท่านผู้ชม ตอนนี้น้องนาก็เดินทางมาฮอดเฮือนเอื้อยเพิ่นแล้วเนาะ บ่าวหล้าว่าลูกบ่ได้กินข้าวสองมื้อแล้วว่าซั่น
แม่น บ่ได้กินข้าวสองมื้อแล้ว
เพิ่นว่าลูกบ่ได้กินข้าวสองมื้อเนาะ เดี๋ยวไปอันน่ะสอบถามว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกหยัง แล้วก็อยู่จั่งใดเนาะ คือมาอยู่ไกลแท้เนาะบ่าวหล้าเนาะ
แม่น
อยู่ห่างไกลความเจริญขนาดท่านผู้ชม ทางเข้ามากะบ่แม่นของง่าย ซ้ำที่เข้ามาฮอดท่านผู้ชมเอ้ย ทางน้อยๆ ขี่มาตามภูตามผาตามดงไป นี่เฮือนเพิ่นก็ตั้งอยู่นี่ น่าจะแม่นห้วยเนาะบ่าวหล้าเนาะ
แม่น
ห้วยหยังเพิ่นเอิ้น
ห้วยช้าง
ห้วยช้าง
แม่น
เฮือนเพิ่นก็ตั้งอยู่บ้านคอนไหล เมืองนครปากเซ แขวงจำปาสัก ไผอยากมายามมานี่เพิ่นก็ทักหาพวกเฮาได้เนาะ ถ้ามาเองนี่น่าจะหลงทางท่านผู้ชม นี่ทางลุ่มก็เป็นห้วยเนาะ พู้นน่ะ มีเฮือนหลังหนึ่งอยู่สูงๆ เห็นบ่ ปะ ลงไปมอบเครื่องให้เพิ่นเลยเนาะ ช่วยเหลือเบื้องต้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไผอยากช่วยเหลือเพิ่มเติมก็ช่วยเหลือมาได้ เพิ่นมีลูกจักคน
ลูกสองคน
บ่าวหล้าสาวลำน้อยเนาะ
แม่น
เพิ่นสะพานสายบุญนำพาเฮามา ปะ
ไป
เอ้ย ใจดีขนาดเด้อ เจ๊น้อยเฮาสิพากันหลิ้นตาดอยู่ลุ่มนี้ท่านผู้ชม เพิ่นว่ามีน้ำตกตาดอยู่ลุ่มนี้เนาะ โอ้ ลูกเพิ่นย้านแล่นไปดี บ่ค่อยได้เห็นคนท่านผู้ชมเอ้ย ค่อยได้เห็นคนเนาะ ว่าได้ย่างออกไปแถวนอกก็เก็บมาพอได้ตรงน้ำฝนท่านผู้ชม บ่มีน้ำบ่มีไฟเนาะเฮือนเพิ่นเนาะ
สบายดี
สบายดี <laughs> คืออยู่ในคืออยู่ไกลแท้ โอ้ มากกว่าสิฮอด มากกว่าสิฮอด คือมาอยู่ในอยู่ห้วยอยู่ไกลแท้ คือบ่อยู่แถวนอกแด่
อยู่ไปจังซี่เด้
อยู่ไปจังซี่บ่ ดิน เออ ดินมีหนังสือบ่
ดินแล้วว่าตัวนี้
บ่ทันมีบ่
โดย
บ่ทันมีเนาะ
โดย
เอาบ่าวหล้าเอาให้เพิ่น มีหยังแด่ อันนี้แม่นน้องนากับน้องเมย์มาช่วยเบื้องต้นเด้อ มาถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
ขอบใจ
ท่านใดเพิ่นอยากมายามเอื้อยเนาะ
โดย
เห็นเอื้อยเป็นตาต้นสงสาร บ่าวหล้าแนะนำมาว่าบ่ได้กินข้าวสองมื้อแล้วแม่นบ่
แม่น
เออ คงบ่ได้ออกไปเฮ็ดไปหาเนาะ
โดย
เอื้อยเฮ็ดหยังซั่นทุกมื้อนี่
ก็อยู่ไปจังซี่แหละ ข้อยก็เฮ็ดเวียกยาก เก็บไข่ลังไปทางใดก็ยาก
โอ้ เป็นเหมือนไข่ลัง ไปทางใดก็ยากเนาะ
ผัวก็ไปเฮ็ด ก็พอได้ขอเฮ็ดเวียกนำเขา ได้มื้อ 20 30 พอได้ซื้อข้าวกินไป
มื้อละ 100 บาทเนาะ
โดย มื้อใดบ่ได้ก็คือว่าแหละ <laughs> โอด
เออ พอผัวออกไปหาขอเฮ็ดเวียกนำเขาแถวนี้เนาะ เฮ็ดเวียกหยังแหละเอื้อย
พอได้เฮ็ดตัดละขัวละข้าว พอเฮ็ดนำเขา
โอ้ เฮ็ดฮั้วแบบนี้เนาะ ผู้ใดมีซื้อดิน เขาก็เฮ็ดฮั้วแบบนี้ ก็ขอเฮ็ดนำเขา ก็พอให้เงินซื้อข้าวว่าซั่น
มักอยู่บ่นี่
ดุเพิ่นนี่ติลูก
เอ้ย ให้บ่าวหล้าลองให้เบิ่งว่าบ่าวหล้าสิเฮ็ดเป็นบ่ เอา
เออ เด้อ เพราะว่าต่อไปสิได้ให้อันบ่าวหล้าเฮ็ดช่องยูทูบให้ท่านผู้ชม
เออ
มีรายได้
มีอันนี้แน่ มีข้าวเนาะ
เออ เพิ่นก็เว้าคืออยู่เด้อ เพิ่นว่ามีข้าว มีน้ำปลา มีอันนี้ ฮะ
เอามาช่วยเบื้องต้นก่อน
โดย
มาช่วยเบื้องต้นก็บ่ได้บอกซ้ำ
เออ มาแบบเซอร์ไพรส์เนาะ เอื้อยดีใจอยู่บ่ล่ะ
ก็ดีใจ
เออ ข้าวส่ำนี้กินได้ประมาณจักวัน
ก็สิประมาณ 3 ทิตย์แหละ
ประมาณ 3 ทิตย์เนาะ เพราะว่าลูกเอื้อยมีแต่สองคนนี่เนาะ
สาม
สามคน
ไปเลี้ยงนำหมู่
สามคน
โอ้ เพิ่นย่างไปดินนำหมู่บ่ เฮือนอยู่ไสคือบ่เห็นเฮือน เฮือนหมู่อยู่ไส
เด้ เฮือนทางข้าง
โอ้ มันมีขี่เข้าไปในอีกเนาะ หน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
เออ
ไปดิน
เอื้อยชื่อหยังเด้
ชื่อน้อย
เอื้อยชื่อน้อย
โดย
เออ บ่ได้ไปเฮ็ดไปหาเนาะ มีแต่ผัว
โดย
เอื้อยก็เบิ่งลูกเนาะ
โดย
เออ เบิ่งใส่ส่งเบิ่ง ใส่ส่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งแด่ บ่าวหล้า สองคน สองคนใส่ส่ง
ให้บ่าวหล้าเป็นผู้อันจัดการเรื่องนี้ลองเบิ่งนะคะผู้ชมเนาะ เพราะว่า
เออ
ต่อไปเฮาก็สิได้เฮ็ดอันช่องยูทูบให้เฒ่า
ส่งใหม่เด้อนี่
บ่าวหล้า ให้เพิ่นได้มีรายได้กับเมียเพิ่น
ใส่ส่ง ใส่ส่ง ให้บ่าวหล้าใส่ส่งให้เพิ่น
เด้ อันนี้ก็แม่นโส่งผู้ใจบุญเพิ่นให้เด้ ให้น้องนา
โอ้ งามๆ
ส่งมาจากประเทศไทยพุ้นเด้
เมื่อย บ่ได้กินข้าว
บ่ได้กินข้าวสองมื้อเลยท่านผู้ชม
โอ้ เฉพาะว่าเพิ่นเป็นเซๆ เนาะ แต่อีตนท่านผู้ชมเอ้ย ยืนก็สิบ่อยู่ เมื่อยแฮง บ่ได้กินข้าวสองมื้อเพิ่นว่า
บ่ได้กินข้าว
เด้ สิได้กินแล้วเด้บัดนี้
ต้มหมี่กิน
โดย ฮะ เอาคือบ่ใส่ ใส่ติบ่ล่ะ ใส่ให้แด่ บ่มีโส่งบ่ผู้นี้
ง่ายกว่าตัวนี้
ใส่โส่งแด่ ใส่โส่งเด้
โอ้ บ่ล่ะ บ่ได้ให้ บ่ล่ะ บ่ได้ให้ เบิ่ง บ่ใส่ให้
โอ้ บ่มัก บ่มัก บ่มักกะซ่าง
เพิ่นย้าน
โอ้ เพิ่นย้านบ่
เพิ่นย้าน
โอ้ บ้านเอื้อยร่มเย็นดีเนาะ ร่ม ท่านผู้ชมเอ้ย เป็นแบบอันนั้นเนาะ เป็นแบบห้วย ห้วยบ่เอื้อยเพิ่นเอิ้น
แม่น
ห้วยเนาะ ฮะ
ห้วยซ้าง
ห้วยซ้าง
แม่น
โอ้ ห้วยซ้าง บ่าวหล้าว่ามีน้ำตกตาดอยู่ในนี่หม่องใด ขี่เข้าไปในอีกบ่ หรือว่าทางข้าง
ทางหลัง ทางหลังข้าง
โอ้ ทางหลังนี่เนาะ
น้ำตกตาด เขาเอิ้นตาดฤาษี
โอ้ ตาดฤาษี โอ้ ผู้คนใดเอื้อยเพิ่น <laughs> เอื้อยเฮ็ดเองบ่ ผัวเฮ็ดให้บ่ เออ เฮือนกะ ขอเบิ่งแหน่เด้อเอื้อยเด้อ ขอเบิ่งแหน่ บางทีผู้ใจบุญเพิ่นอยากช่วยเหลือหยังเอื้อยเพิ่มเติมเนาะ
มีหยังจำเริญเด้อ
เออ เฮามาแบบบ่ได้บอก บ่ทันได้เมี้ยนหยัง บ่เป็นหยังเอื้อย โอ้ บ่อนนอนเนาะ โอ้ นี่อู่เอื้อยเนาะ อู่อันนั้น อู่ลูกเพิ่น ยามฝนตกฝาบ่เอื้อย
ฝาแล้วก็รั่ว
บ่มีหดของแอบท่านผู้ชม เอาอันนี้พับเก็บของเขาเจ้ามาเนาะ ผ้าแพรเนาะ อันนี้เอื้อย อันนี้เนาะ เห็นบ่ ไข่ แป้งนัว อันนี้แม่นปลาแดกเด้อเอื้อยเด้อ
โดย โดย
ปลาแดก อันพอได้เฮ็ดก้อยเฮ็ดต้มกินเนาะ
โดย
ไปไหม อันน่ะ ฮู้ว่ามีลูกแล้ว อยากกินแล้ว อยากกินหมี่ให้กินติ ฮู้แล้วก็สิเอาขนมมาให้บัดนี้ ยังสิมายามอีกอยู่เด้อ
โดย
ได้กินนมอยู่บ่เด็กน้อย
บ่ได้กินเนาะ ข้าวก็ยังบ่มีกินท่านผู้ชมเอ้ย ไปถาม
กินอยู่ บัดนี้พ่อกับแม่บ่มีเงินก็บ่ได้กินนะ
เรื่องนม เออ
ถามเธอไว้ว่าอันว่ามักนมหยังหยังหั้นนะ เผื่อเฮาได้มา ก็สิเอานมเอาหยังมาให้เอื้อย
คันมาอีก เอื้อยอยากได้หยัง โอ้ เด็กตาซอยเนาะ เอื้อยอยากได้หยังอีก คันว่าเฮามายามอีก
ก็จักสิว่าแหล้วเนาะ
จักสิว่า แล้วแต่ผู้ใจบุญเพิ่นเบิ่งเนาะ
เพิ่นสิให้เฮาว่าซั่นซะ
โดย อันนี้ก็น้องนาน้องเมย์ซอยเบื้องต้นเด้อเอื้อยเด้อ
โดย
คันว่าท่านผู้ชมท่านใดอยากมอบ เฮาก็สินำมามอบให้เอื้อยอีก
โดย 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 และขอบมุกขอบใจหลาย
ๆ โดย เอื้อยชื่อหยังเกาะ
ชื่อน้อย
ชื่อน้อยเนาะ
โดย นี่ย่านเพิ่นแหน่ติลูก ໃຈຫຼາຍ
ໆ. ເອື້ອຍຢາກເວົ້າຫຍັງກັບທ່ານຜູ້ຊົມອີກ? ນ້ອງຊິໄດ້ກັບແລ້ວ ຢາກເວົ້າຫຍັງນຳເພິ່ນບໍ່?
<laughs> ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດ.
ເວົ້າຕາມຄວາມຮູ້ສຶກຕົວເອງ.
ໂດຍ.
ກໍຢາກຊ່ອຍນີ້ແຫຼະ ຜູ້ມີໄມ້ພໍຊິໄດ້ອັນນີ້ເຮືອນນີ້ແຫຼະ.
ເອື້ອຍເພິ່ນວ່າຢາກໄດ້ໄມ້ພໍຝົນຟ້າພໍບໍ່ເຂົ້າມາແດ່ນີ້ເນາະ ເພາະວ່າເອື້ອຍເພິ່ນກໍໃຊ້ແຕ່ຜ້າຢາງບາງໆແດ່ ທ່ານຜູ້ຊົມເຫັນບໍ່ ເວລາຝົນເຂົ້າມາແລ້ວກໍເຊີເຂົ້າມາໝ່ອງນອນເນາະ.
ໂດຍ.
ປະຕູກໍບໍ່ມີເນາະ.
ບໍ່ ໂອ້ ຝົນຟ້າກໍມາກໍນັ່ງກອດກັນຢູ່.
ໂອ້ ເວລາຝົນຟ້ານັ່ງຢູ່ ບໍ່ໄດ້ນອນເນາະ.
ອັນນີ້ເບິດເດ້ ມັນຮົ່ວ ມັນຝາເບິດ.
ທັງຮົ່ວທັງຝາ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ໜ້າຈະແມ່ນສັງກະສີກັບໄມ້ເນາະ ຄັນທ່ານຜູ້ຊົມທ່ານໃດຢາກຊ່ວຍເພິ່ນເນາະ.
ວັນນີ້ໄດ້ກັບແລ້ວເດີ ເດີ.
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍເດ້.
ຂອບໃຈຫຼາຍ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.
ຫຼານນ້ອຍ
ບາຍບາຍເພິ່ນແດ່.
ຫຼານນ້ອຍ ບາຍບາຍເດ້ ມື້ໜ້າຊື້ຂະໜົມມາໃຫ້ເດ້ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍແດ່ລູກ ຈັກໜ້ອຍແມ່ຊິຕົ້ມໃຫ້ກິນນະແມ່.
ເຊົ້າໄປແລ້ວພາກັນຕົ້ມໝີ່ກິນເດີ.
ໂດຍ ລົບກວນສ່ຳນີ້ເດີເອື້ອຍເດີ ມີແຕ່ຕົ້ມໝີ່ໃຫ້ເພິ່ນກິນ. ໂດຍ ໂດຍ ໂຊກດີ ສູ້ໆເດີເອື້ອຍເດີ ສູ້ເດີ ບາຍບາຍ. ທ່ານຜູ້ຊົມ ໄປຫຼິ້ນຕາດຕໍ່ເດີ ຫິວເຂົ້າເນາະ ໄປຫຼິ້ນນ້ຳຕົກປະ ທຳມະຊາດເນາະ ໄປເລີຍ ໄປເລີຍ ຝາກຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ.